สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นครับ ครับวันนี้เขานกออกมาต่อครับ โอ้ว่าท่านนี่นี่พี่น้องนกกระจอดอยู่นี่ นี่ครับ เจ้าปืนกลจัดให้อีกแล้วครับนี่ตะเสาเลยครับ โอ้มันพ่อหน้าที่สัมพี่น้อง ว่าจะใส่ก็ได้โดดไหมพี่น้อง คันได้คำเดียวครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ ต่อสายไฟครับ หาว่าต้นปลดมาให้เบิ่งครับพี่น้อง มาเร็วเค็มเร็วครับ ครับพี่น้อง มาแล้วครับผม ตะเสาครับ นกนี่เป็นนกเสียงกลางหาใหญ่เด้อครับ พอดีมีลุงเพิ่นมาเบิ่งน้ำครับลุงครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไปเบิ่งซ่องผมได้นะครับบ่าวต้นเขาใหญ่บ้านดุงครับ
ครับผม
ครับผม ตัวรักของผมก็เจ้าปืนกลนี่แหละครับ ลุงเป็นคนบ้านไหนครับ
เป็นคน นครพนม
อ๋อนครพนมผมอยู่อุดรครับผม
ครับ
ครับผม พอดีลุง
พักอยู่ไสครับเนี่ย
พักอยู่ในแคมป์ครับตรงเข้าไปเรื่อยครับ
อ๋อ ผมอยู่นี่เดี๋ยว มื้อหน้าผมจะไปเล่นน้ำเด้อ
ได้ครับได้ครับ ครับพี่น้อง พอดีเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะครับ มาเบิ่งนกน้ำ นี่ครับพี่น้อง ครับบ่าวต้นขออนุญาตปลดนกให้เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อครับ ครับพี่น้อง ปลดมันแล้วครับ นกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางหางใหญ่ครับพี่น้องเมื่อกี้มันขันอยู่ นี่นะครับนี่ ครับนี่ นี่ครับในว่าได้ยินขันออกมาหล่นนะครับคำเดียวนะพี่น้องขัน บินมาเลยครับ นกเฉลยครับ แต้มที่สองครับปลดล็อกได้ โอ้นกปู100%พี่น้องตะเกียบแข็งเป๊ะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วแต้มสองครับ เจ้าปืนกล เพิ่งจัดครับ พี่น้อง ในคลิปนี้ว่าต้นขอพักไปจะเข้านะครับพี่น้องอาจได้อาจจะเอาลงครับ ขันเมื่อไรก็บ่มีคลิปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าต้นขอจะตัดคลิปไปก่อนครับ คือที่จังใหม่ก่อน